สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรทิพย์วรชินา นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพเวชกรรมไทย สาขาวิชาแพทย์แผนไทย ชั้นปีที่สี่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร ค่ะ เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านที่กำลังรับฟังอยู่นี้ คงมีข้อสงสัยเกี่ยวกับวิธีการรับประทานยาอย่างถูกต้อง ดังนั้นวันนี้ดิฉันจึงมีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องการรับประทานยาอย่างถูกวิธี เพื่อเป็นความรู้เล็ก ๆ น้อย ๆ ให้กับทุกท่าน เชิญรับฟังได้เลยค่ะ ค่ะ สิ่งสำคัญในการกินยาอีกอย่างหนึ่ง คือความรู้ในการกินยาที่ถูกต้อง เพราะแม้ว่าเราจะเลือกซื้อยาจากร้านที่มีเภสัชกรเป็นผู้จ่ายยาให้ ซื้อยาที่มีฉลากยา และเป็นยาที่ขึ้นทะเบียนตามตำรับยาถูกต้องแล้ว แต่หากเรากินยาไม่ถูกวิธี ยาที่เรากินเข้าไปอาจไม่ออกฤทธิ์ ไม่เกิดผลอย่างเต็มประสิทธิภาพ ดังนั้นควรกินยาให้ถูกต้องดังนี้ค่ะ ยาก่อนอาหาร ยาที่รับประทานก่อนอาหาร ควรรับประทานในช่วงที่ท้องว่าง ซึ่งก่อนรับประทานอาหารอย่างน้อย สามสิบ นาที ยกเว้นยาควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดบางตัว ที่แนะนำให้ทานก่อนอาหารอย่างน้อย สิบห้า นาทีค่ะ ยาหลังอาหาร ยาหลังอาหาร ควรรับประทานหลังอาหารไม่เกิน สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ ยาหลังอาหารทันที ควรรับประทานหลังอาหารทันที อาจพร้อมอาหาร หรือก่อนรับประทานอาหารคำแรกก็ได้ เนื่องจากยามีผลข้างเคียงที่สำคัญคือ ระคายเคืองต่อระบบทางเดินอาหาร ทำให้เกิดการคลื่นไส้อาเจียน การรับประทานพร้อมหรือหลังอาหาร อาจช่วยลดอาการเหล่านี้ได้ ยาก่อนนอน ยาที่แนะนำให้รับประทานก่อนนอน มีหลายประเภท แต่โดยทั่วไปควรรับประทานก่อนนอน สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ ยารับประทานเวลามีอาการ ควรรับประทานเมื่อมีอาการ หากไม่มีอาการก็ไม่จำเป็นต้องรับประทานยาในกลุ่มนี้นะคะ ยาในกลุ่มนี้มักระบุในฉลากว่าควรรับประทานทุกกี่ชั่วโมงเวลามีอาการ เช่น ทุก แปด ชั่วโมง หรือทุก สิบสอง ชั่วโมงเวลามีอาการ เมื่อมีอาการสามารถรับประทานยาได้เลย โดยไม่ต้องคำนึงถึงมื้ออาหาร เนื่องจากไม่ว่าจะรับประทานอาหารหรือไม่ ก็ไม่ส่งผลต่อการออกฤทธิ์ของยา หลังรับประทานยาแล้ว ถ้ายังมีอาการอยู่ สามารถทานยาซ้ำได้ ตามระยะเวลาที่ถูกระบุไว้ค่ะ และไม่ควรรับประทานยาบ่อยกว่าที่ระบุไว้บนฉลากยา เมื่อหายแล้วสามารถหยุดยาได้เลยค่ะ หากลืมรับประทานยาก่อนอาหาร ควรข้ามยามื้อที่ลืมไป แต่ถ้าหากเป็นยาที่รับประทานก่อนอาหาร เพราะยาจะถูกทำลาย หรืออาหารอาจลดการดูดซึมของยา อาจรอให้กระเพาะอาหารว่างก่อน และค่อยรับประทานยาก็ได้ ซึ่งคือประมาณ สอง ชั่วโมงหลังรับประทานอาหาร แต่ยาที่ต้องรับประทานในมื้อถัดไปอยู่แล้ว ให้ทานยาก่อนอาหารมื้อถัดไปแทนได้เลย ไม่ต้องทานยาซ้ำค่ะ หากลืมรับประทานยาหลังอาหาร สามารถรับประทานยาได้ทันทีที่นึกได้ และไม่เกิน สิบห้าถึงสามสิบ นาที แต่ถ้านึกได้หลังจากรับประทานอาหารมากกว่า สามสิบ นาทีแล้ว ควรรอรับประทานอาหารหลังอาหารในมื้อถัดไปแทน หรืออาจรับประทานอาหารในมื้อย่อยแทนมื้อหลัก ก่อนรับประทานยาก็ได้ ในกรณีที่ยานั้นมีความสำคัญมากค่ะ หากลืมรับประทานยาหลังอาหารทันทีนะคะ ควรรอรับประทานหลังอาหารในมื้อถัดไปแทน หรืออาจรับประทานอาหารมื้อย่อยแทนมื้อหลักก่อนรับประทานยาก็ได้ ในกรณีที่ยานั้นมีความสำคัญมากค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสาระเรื่องการกินยาอย่างถูกวิธีที่นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ